นะครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเรานะครับผมสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับก็เป็นชุดใหญ่นะครับเป็นชุดใหญ่เลยนะครับเนาะในงวดนี้นะครับจัดชุดใหญ่ไปในงวดที่ผ่านมานั่นก็เข้าไปที่คู่ศูนย์ห้าในชุดใหญ่นะครับในเลขชุดนี้นะครับเราจะมาที่สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับในชุดนี้มันก็จะมีสอง สาม สี่อยู่นะครับเราจับมาไม่หมดเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะมีสามกับสี่ สองตัวนี้ สามศูนย์กับสี่ศูนย์นี่นะครับเนาะ นะครับ มีอยู่สองคู่นะครับจากสี่สิบเอ็ดก็จะเป็นสี่สิบสามนะครับ มีสองคู่นะครับที่เราไม่แต้มสีเนาะนะครับก็คือ สามกับสี่นะครับนะติดสามกับสี่เนาะ สามกับสี่ก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสามกับสี่ครับตัวนี้ นะครับต้องเป็นสามกับสี่นะครับตัวที่เราไม่แต้มสีมีตัวใดบ้างสามกับสี่ นะครับมีเท่านี้เนาะนะครับสามกับสี่ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับสำหรับในงวดนี้ก็จะเป็นสี่สิบ เพิ่มมาสามคู่ก็จะเป็นสี่สิบเอ็ดแล้วก็เพิ่มเป็นสามเป็นสี่สิบสี่นะครับ เป็นสี่สิบสี่เนาะนะครับ สี่สิบสี่อ้าวนะครับผมโอเคนะครับสำหรับในชุดนี้ก็จะเป็นบนอย่างเดียวนะครับบนนะครับ ยิงบนอย่างเดียวนะครับเนาะ กำไรแน่นอนหลุดไปสองงวดนะครับมาล่างนะครับก็ไม่ใช่ว่าหลุดมันมาล่างนะครับถ้าเราจะจับบนล่างมันก็จะเป็นการสองอย่างมันก็จะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเนาะเราก็จับฝั่งเดียวไปเลยนะครับยิงฝั่งเดียวไปเลยนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับตัวนี้ทั้งหมดนี่เลยนะครับเออนะครับถูกไว้ก่อนนะครับเลขชุดนี้นะครับมีอุบัติเหตุสองงวดนะครับต่อเนื่องเลยนะครับเนาะโอเคนะครับแต่งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าเต็มนะครับแอดก็กันไว้นะครับแอดกันชุดนี้ไว้นี่นะครับเนาะกันชุดนี้ไว้นะครับแต่ไม่ได้ลงเห็นเพื่อนนะครับเรากันไว้ก็คือ อ่าก็ได้ตัวนี้มานะครับได้ตัวนี้มาได้ตัวนี้มาปุ๊บได้ทุนคืนนะครับเพราะว่าลงทุนกับตัวนี้ไปเยอะนะครับ ลงทุนตัวนี้กับตัวนี้นะครับสองชุดนี้ไปเยอะเอาตัวนี้มาลงต่อนะครับแล้วก็ได้ทุนคืนนะครับ นะได้ทุนคืนตัวนี้นะครับ กำไรไม่มีเลยเพราะว่ามาลงตัวนี้นะครับนะครับตัวนี้กินไปนะครับตัวนี้กินกำไรไปนะครับสองชุดนี้ตัวนี้นะครับก็ทำทุนคืนมานะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับเอาถือว่าเราเท่าทุนมางวดนี้เราก็มาลงทุนต่อในตัวนี้นะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับห้องเสียมาลงตัวนี้ก็คือสูตรเลขเด่นทั้งหมดหกสูตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเราจะไปที่สูตรที่ หนึ่งและสองนะครับนะนะครับ อันนี้สามกับสี่มาแล้วนี่สามกับสี่นะครับไปหนึ่งและสองนะครับหนึ่งและสองนะครับตัวนี้นะครับในสูตรที่หนึ่งและสองในงวดที่ผ่านมานั้นปิวทั้งสองอันเลยนะครับชนกันมาหนึ่ง สอง สามเนี่ยไม่มาสักตัวเลยนะครับนี่นะครับเลขมาแต้มเดียวนะครับก็คือศูนย์นะครับหนึ่งไม่มานะครับเราเล็งไปที่หนึ่ง หนึ่งไม่มานะครับแล้วก็มาที่ศูนย์นะครับงวดนี้นะครับออกมาเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับเนาะสี่ ห้า หก สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หกนะศูนย์หนึ่งได้สองนะครับชนกันถึงสามตัวอีกแล้วนะครับเนาะชนกันสามตัวสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หกอ้าวสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้า หกเนาะสี่ ห้า หก เจ็ด สี่ ห้าหก เอาชนกันสามตัวนะครับสูตรสามกับสูตรสี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ห้าสี่สามสองนะครับ สูตรที่สามเนาะห้า สี่ สามสองแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่ง สองสามนะครับ ต่อไปนะครับไปที่สูตรที่ห้านะครับสูตรที่ห้า สูตรที่ห้าของเราเป็นยังไงบ้างนะครับสูตรที่ห้าโอ้โหในงวดที่ผ่านมานี่มาคู่ล่างนะครับมาล่างนะครับหกเจ็ดแปดเก้ามาล่างนะครับนะมาหลักหน่วยล่างงวดนี้ได้สองสามสี่ห้าเอามาทางเดียวกันอีกแล้วนะครับสอง สามสี่ห้า ก็โอเคนะครับสองสามสี่ห้าชนตัวนี้เลยนะครับชนทั้งสามสี่ตัวเลยนะครับห้าสี่สามสองสองสามสี่ห้า ต่อไปนะครับพระเอกของเราเป็นยังไงบ้างพระเอกนะครับผมในเลขชุดนี้ไม่ใช่เลขงวดสองงวดครับสามร้อยกว่างวดแล้วนะครับตัวสามสี่ร้อยงวดแล้วนะในเลขชุดนี้ นะครับ แล้วก็นะครับในงวดที่ผ่านมานี่โอ้โหนะครับเนาะถือว่า นะครับ ไม่ผ่านนะครับเนาะตัวนี้ไม่ผ่านเลยนะครับเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าตัวนี้ผ่านไม่ผ่านนะครับนานๆจะหลุดมันเดินยาวมานะครับมันเดินยาวมาเดินยาวมาหลายงวดมากนะครับ มาถึงวันนี้ก็พัก ถ้าในสถิติการเดินของตัวเลขนะครับถ้าพักแล้วก็จะไม่พักอีกก็คือมันจะมีอยู่เพียงงวดเดียวเท่านั้นนะสองงวดนี้นะครับแล้วก็มีพักนะครับพักแล้วก็พักนะครับแล้วก็ไม่พักซ้ำนะครับไม่หลุดซ้ำเนาะแล้วก็เดินต่อในช่วงนี้เดินยาวนะครับเดินยาวเอานะครับในงวดนี้เจ็ดแปดศูนย์สองนะครับงวดนี้ได้เจ็ดแปดศูนย์สองนะครับ เจ็ดแปดศูนย์สองนะครับ พระเอกของเรานะเทียบชนอย่างเดียวนะครับเจ็ดแปดศูนย์สองเนาะ เจ็ด แปดศูนย์สอง นะครับเราก็จะมาดูตัวเลขตัวไหนตัวที่เด่นนะครับไปตั้งแต่ศูนย์นะครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับ ไปจากตัดศูนย์นะครับศูนย์มีสองตัวนะครับถ้าเป็นศูนย์ศูนย์สองตัวนี้คงจะไม่เด่นหรือไม่นะครับสองตัวไม่เด่นนะครับแต่ว่าไปคู่กับตัวเด่นได้นะครับคู่กับตัวเด่นได้เนาะนะครับในตัวนี้เป็นเลขศูนย์นะครับหนึ่งนะครับหนึ่งมีหนึ่งตัวนะครับโอ้โหหนึ่งตัวนี้ก็ถือว่านะครับไม่เด่นเลยนะครับหนึ่ง หนึ่งตัวนี้เนาะหนึ่งตัวนี้ในส่วนตัวนี้ นะครับ หนึ่งนะครับที่เป็นตัวเด่นมาหนึ่งสองสามสี่นี่นะครับเนาะแล้วก็นะครับ สองนะครับ สองมีหนึ่ง มีสองนะครับมีสามแล้วก็มีสี่เนี่ยถ้ามีแบบนี้ก็เด่นมาเลยนะครับ สองมีสี่สามนะครับสามมีหนึ่งสองสามสามก็เด่นนะครับ สี่นะครับสี่มีหนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ออกมาแล้วนะครับสี่ ห้านะครับหนึ่งสองสาม สี่เหมือนกันนะครับห้าก็มีสี่นะครับ หกนะครับ หก หกมีหนึ่งสอง มีสองนะครับหกมีสองนะครับเจ็ดนะครับ เจ็ดมีหนึ่ง แล้วก็มีสอง แปดนะครับ แปดมีหนึ่ง แปดมีหนึ่งเนาะ เก้านะครับอยู่ในนี้ไม่มีเก้าเลยนะครับไม่มีเก้าเนาะนะครับ ตัวที่เด่นนะครับเนาะก็จะมีตัวที่มีสามกับสี่นะก็จะสองสามสี่ห้าเรียงแต้มไปเลยนะครับสองสามสี่ห้าเนาะนะครับตัวที่เด่นนะครับสอง สาม สี่ ห้าตัวที่เด่นนะครับเนาะ ก็จะมี สองนะครับ แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า นะมีสอง มีสี่แล้วก็มีห้า นะครับในตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่เด่นตัวนี้ นะครับถ้าเป็นสองสามสี่ห้านะครับ ถ้าหนึ่งไม่เด่นเลยนะครับหนึ่งไม่เด่น นะครับ เราก็จะจับไปที่ตัวที่เป็นสองสามสี่ห้า นะครับสองสามสี่ห้าก็จะเป็นตัวนี้สองสามสี่แล้วก็ห้าตัวนี้นะครับห้านี่ชนมาในตัวนี้เลยนะครับสี่กับห้านี่ชนในสูตรนี้ นะครับ แล้วก็มีสี่กับห้าอยู่ในชุดนี้ นะครับเราก็จะถ้าเราจะเล็งตัวเลขในชุดนี้นะครับสูตรที่ สูตรที่นะครับสูตรที่ห้าตัวนี้นะครับ เราจะไปดูตัวที่ นะครับ ตัวที่เป็นเลข สูตรนี้เนาะนะครับสูตรที่ห้าเนาะ เราจะไปดูตรงกลางตรงนี้นะตรงกลางตรงกลางก็คือสองตัวกลางนี่ นะครับสองตัวกลางนี่นะครับสองตัวกลางตรงนี้นะครับสองตัวกลางมันจะชอบมานะครับมันจะชอบมานะครับอย่างนี้นะครับเก้าศูนย์มาเก้า เก้าศูนย์มาเก้า ศูนย์หนึ่งมาศูนย์นะครับแล้วก็มาตัวนี้ก็หลุดไปนะครับสองก็จะชอบมาแบบนี้นะครับตัวนี้ก็นี่นะครับสองตำแหน่งนี้ชอบมานี้ตัวนี้ก็มานี้แต่ว่างวดนี้นะครับสามกับสี่นี่สองตัวนี้สามกับสี่นะครับ สามกับสี่สองตัวนี้นะครับเราก็จะเล็งไว้ที่สามกับสี่แต่ถ้าสามกับสี่นะครับตรงนี้ตรงนี้เราสามกับสี่ มันก็จะเด่นไปที่เลขสี่นะ เด่นไปที่เลขสี่เลยเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ตรงกลางนะครับสองตำแหน่งนี้มันชอบมาสองตำแหน่งนี้นะครับ ในเลขตัวนี้ชอบมาสองตำแหน่งนี้ก็คือสี่กับสามตัวนี้นะครับสูตรที่ไอ้สูตรที่นี่นะครับ เราขีดผิดนะครับสูตรที่ห้านะครับสามกับสี่สองตัวนี้ สองตำแหน่งนี้ชอบมาแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ นะครับถ้าเราจะเล็งตัวเลขนะครับที่ตำแหน่งที่เคยเดินก็จะมีสามกับสี่ตัวนี้มีสามกับสี่อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้มีแต่สี่นะครับมีแต่สี่ในงวดนี้นะครับเราจะเล็งไปที่เลขสี่นะครับเนาะมีในตัวนี้ด้วยถ้าสี่เด่นนะครับจับคู่กับตัวนี้เลยนะครับสี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สอง นะครับเด่นสี่ตัวนี้นะครับตัวเลขเด่นสี่นะครับ เด่นมาที่เลขสี่เลยนะครับสี่นะครับ สี่นะครับสี่เด่นนะครับ ก็จะจับคู่กับพระเอกนี่เลยนะครับพระเอกนี่ นะครับจะมีเจ็ด ถ้าเด่นสี่นะครับเลขเด่นสี่เนาะ เราเล็งตัวเลขแล้วนะครับเลขมันเด่นสี่นะครับ นะครับ สี่นะครับถ้าสี่ตัวนี้ก็จะ จับในชุดนี้จะมี คู่ที่เข้าคู่ตัวนี้หรือไม่นะครับเพราะว่าไม่มีสี่อยู่ในตัวนี้ก็เอาสี่มาจับคู่กับพระเอกนี้เลยนะครับ สี่ตัวนี้นะครับมีสี่อะไรบ้างนะสี่เจ็ดสี่แปดสี่ศูนย์สี่สอง นะครับสี่เจ็ดสี่แปด สี่เจ็ดกับสี่แปดไม่มีนะครับ สี่เจ็ดกับสี่แปดไม่มี มีสี่ศูนย์กับสี่สองนะครับ มีสี่ศูนย์กับสี่สองนะครับตัวเด่นนะครับสี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่สอง นะครับตัวเด่น นะครับ สี่ศูนย์แล้วก็สี่สอง มีสี่คู่เด่นนะครับ เพราะว่าเจ็ดกับแปดไม่มีนะครับสี่เจ็ดสี่แปดไม่มี นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวรองนะครับเนาะถ้าเป็นตัวรองก็จะเป็นสามนะครับสาม สามตัวนี้ก็มาถึงสามศูนย์นะครับก็จะมีสามเจ็ดสามแปดสามศูนย์สามสองนะครับจะมีสามเจ็ดสามแปดสามศูนย์สามสองนะครับจะมีสาม สามเจ็ดสามแปดมีไหม สามเจ็ดสามแปด สาม สามเจ็ดสามแปด มันต้องมีที่สามเจ็ดสามแปด สาม เจ็ดสามสามเจ็ด สามเจ็ดทำไมไม่มีนะครับ มันต้องมีเจ็ดสามนะครับเจ็ดสามแล้วก็สามเจ็ดเออนะครับ เจ็ด เจ็ดเจ็ดสาม นะครับเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสามตัวนี้มันก็จะมี เลขสาม เจ็ดสามแล้วก็สามเจ็ดนะสามเจ็ดแล้วก็สามแปด สามแปดก็จะมีอยู่ในตรงนี้อ่าตัวติดตัวเด่นนะสามแปดแปดสาม ตัวนี้นะครับติดตัวเด่นเนาะแล้วก็สามศูนย์ศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ นะครับแล้วก็ศูนย์สาม แล้วก็สามสองสองสามนะครับสามสองแล้วก็สองสาม สองสามอยู่ตรงไหนเอ่ย สองสามนะครับนี่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นี่ก็คือเป็นตัวรองนะครับสี่กับสามนะครับในงวดนี้นะครับที่เป็นตัวเด่นที่เราติ๊กสีไว้นี่เนาะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคู่นะครับ สิบคู่เด่นนะครับนะครับในงวดรอบนี้นะครับสิบคู่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าคู่นะครับหนึ่งห้าคู่นะครับ ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์สามสองสองสามสี่สองสองสี่แล้วก็เจ็ด สามสามเจ็ดแล้วก็แปดสามสามแปดนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับในตัวเด่นในวันนี้เด่นไปที่เลขสี่นะครับในงวดนี้นะครับถ้าเราจะเล็งนะครับเลขนะครับเนาะในตัวนี้ ถ้าเป็นตัวสูตรตัวนี้นะครับเนาะสูตรที่เป็นเลขบนของเราในสูตรนี้ในสูตรนี้นะครับในงวดนี้ตัวนี้ถ้ามันชนศูนย์นะครับมันก็จะมีศูนย์มันก็จะมาที่เก้าศูนย์ห้าเนาะ เก้าศูนย์ห้านะครับมาศูนย์เลยนะครับศูนย์ตัวนี้มาเลยนะครับ แล้วงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้ตัวนี้มันเป็นแบบไหนนะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับสำหรับในตัวนี้ในงวดนี้มันจะออกมาเป็นรูปแบบใด ในงวดนี้นะครับสำหรับเลขตัวนี้ นะครับ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ในงวดที่ผ่านมาตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มันมาตัวเด่นนะครับมันไม่มีศูนย์ห้ามีแต่หกนะครับ นี่นะครับเนาะ สำหรับในงวดที่ผ่านมาศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์สามหกก็มีศูนย์ชนศูนย์เนาะ แต่ว่ามันชนสี่มันก็ไม่มานะตัวนี้ชนสี่ไม่มานะครับอย่างชนหกนี่ก็มาหกนะครับ ชนหกมาหกชนสี่มาสี่ นะครับ อันนี้ชนเก้าชนเก้าก็มาเก้า นะครับ ตัวนี้ชนสอง ก็มาสอง นะครับ ตัวนี้ไม่ชนนะครับไม่ชนเลยก็จับคู่กันมานะครับ อันนี้ก็ชนหกมาหกถ้าเลขตัวนี้นะครับสังเกตตัวเลขตัวนี้ถ้ามันชนนะครับมันก็จะมาเนี่ยครับชนนะครับ มีงวดเดียวที่ชนไม่มานะครับมีงวดเดียวนอกจากนั้นถ้าชนแล้วก็จะมาทั้งหมดนี่นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับมีตัวอะไรบ้างนะครับนี่ครับ เก้ากับศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์สามหกเก้ามันก็ชนสองตัวนะครับชนสองตัวชนเก้ากับศูนย์นี่ครับชนสองตัวเพราะนั้นนะครับเนาะในเลขวันนี้ก็จะเด่นไปที่เก้ากับศูนย์ถ้าเป็นเก้ากับศูนย์นะครับ ในชุดนี้นะครับมันก็จะมี นะครับ ตัวที่เป็นเก้ากับศูนย์นะครับถ้าเป็นเก้ากับศูนย์ เก้ากับศูนย์อยู่ในนี้เก้าไม่มีเลยศูนย์ก็ไม่เด่นนะครับศูนย์ก็ไม่เด่น นะครับ ในชุดนี้ แต่ตัวที่ชนเก้ากับศูนย์เนี่ยตัวที่มีสองตัวก็คือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ก็ยังมีโอกาสเพราะฉะนั้นเลขก็จะเป็นสี่ศูนย์สามศูนย์ นะครับสี่ศูนย์ศูนย์สาม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์สามสามศูนย์ชุดนี้เลยนะครับเนาะชุดนี้เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจับตัวเด่นออกมาแล้วนะครับได้เด่นไปที่เลขนะครับเด่นไปที่สี่ตัวสอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้าถ้าสอง สาม สี่ ห้าตัวนี้นะครับเนาะมันก็จะเด่นไปที่สามกับสี่ สองตัวนี้ตัวที่เด่นมาตรงกลางนี้ตรงกลางนี้โซนสามกับสี่เด่นสามกับสี่เนาะนะครับผมในเด่นสามกับสี่ตัวนี้ สามกับสี่ สองตัวนี้นะครับตัวเด่น นะครับสามกับสี่เด่นสี่นะครับตัวที่เด่นกว่าเขาเพื่อนก็คือสี่นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เด่นนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเจอกันจำนี้เนาะนะครับในชุดนี้นะครับตัวเด่นที่เรามาร์กสีชมพูนี้ก็คือเด่นที่สุดสำหรับคลิปนี้เพียงสวัสดีแล้วเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ